ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปใหม่กันนะคะ
สวัสดีครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็จะเป็นเดือนที่มีวันสำคัญทางประเพณีของคนไทยก็คือวันลอยกระทงนะครับ ซึ่งในเดือนนี้นะครับก็จะตรงกับวันจันทร์ ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ปีกุนนะครับ ก็ขอแนะนำนะครับ ว่าแต่ละลัคนานั้นควรขอพรเรื่องใดกับพระนะครับ แล้วก็พระแม่คงคาในด้านใดบ้างนะครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ ขอพรในเรื่องของการเดินทางให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ มีโชคลาภมากมายเข้ามานะครับ มีโชคดีมากมายเข้ามาเช่นกันนะครับ มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิต ตอนลอยกระทงนะครับ ก็คือขอพรในเรื่องของโรคภัยต่างๆนะครับ และความยุ่งยากความวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นให้จบลงไปครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ เดิมทีตัวเราเนี่ยครับคือดาวพระราหูอยู่แล้วนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ โคจรไปในภพปุตตะนะครับ ก็เลยทำให้ว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ๆที่จะ เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องตั้งรับให้ดีๆนะครับ เพราะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ จะมีความวุ่นวายต่างๆนานาเข้ามานะครับ โดยที่ตัวเรานั้นจะต้องเข้าไปร่วมด้วยเข้าไปแก้ไขปัญหาอันนั้นนะครับ ถึงจะเกิดผลสำเร็จนะครับ จะมานิ่งเฉยไม่ได้นะครับ โดยรูปแบบที่จะใช้ในการแก้ไขปัญหาอาจจะมาจากรูปแบบที่แปลกๆใหม่ๆแหวกแนวสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นปัญหาที่เราจะต้องวุ่นวายแบบนี้นะครับ สักระยะหนึ่งเลยนะครับ ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ ดาวพระพฤหัสนะครับที่โคจรมาในภพของลาภะนะครับ คือเรื่องของการทำอะไรที่จะสำเร็จนะครับ ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นนะครับ ถึงจะทำให้ชาวลัคนาราศีกุมทำอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จ แต่ถามว่าคุณของดาวพระพฤหัสที่โคจรมาเป็นตำแหน่งเกษตรบดีนะครับ โยกใส่ลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าให้คุณประโยชน์ดีนะครับ เพราะว่ากำลังของเขาเนี่ยนะครับ ก็ไปช่วยเหลือในเรื่องของการติดต่อพูดจาสื่อสารเจรจาต่างๆนะครับ ทำให้ว่าชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ถึงแม้จะมีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายสับสนปั่นป่วนนะครับ แต่ก็จะสามารถเคลียร์ออกไปได้นะครับ เพราะสภาพแวดล้อมนั้นเกื้อหนุนที่จะส่งเสริมให้กับชาวลัคนาราศีกุมทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับ พอพูดถึงดาวพระพฤหัสแล้วจะไม่พูดถึงดาวพระเสาร์ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะดาวพระเสาร์ก็โคจรอยู่ใน ภพลาภะความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีกุมด้วยนะครับนั่นก็มีความหมายนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนว่า พระเสาร์เนี่ยนะครับก็เป็นนำปัญหาเก่าๆนะครับ อาจจะเป็นนำปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีกุมนั้น จะต้องแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ หรืออาจจะมีความหมายไปในทางที่ว่าเราสามารถนะครับ ไปนำเรื่องเก่าๆที่มันเคยผิดพลาดออกลงไปแล้วเนี่ยนะครับ สามารถนำกลับมาแก้ไขใหม่จนเกิดความสำเร็จสู่ตัวของตัวเรานั่นเองครับ เดือนนี้เนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คือเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ เวลาเรามีปัญหาอะไรนะครับ เราพยายามอาศัยเพื่อนนะครับ อาศัยเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเราคอยแก้ปัญหาให้กับตัวเราเองอยู่ก่อนนะครับ เพราะในส่วนของเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือสภาพแวดล้อมสังคมต่างๆนั้นเกื้อหนุนให้กับตัวเราดีนะครับ ทำอะไรแล้วเขาก็จะสามารถเอื้อมมือเข้ามาช่วยได้นะครับ เพื่อนของเรานะครับ ก็ไปให้เพื่อนออกหน้าก่อนแล้วกันนะครับ ในช่วงเดือนนี้เวลาที่จะเข้าไปพบหรือจะไปพูดเจรจาอะไรกับเจ้านายนะครับ บอสใหญ่ของเราเนี่ยนะครับ อาจจะต้องอาศัยเพื่อนนะครับ เข้าไปพูดแทน ฝากผลงานโชว์เข้าไปแทนนะครับ ถ้าไปพูดโดยตรงนะครับ บางครั้งอาจจะได้ผลลัพธ์กลับออกมาไม่ค่อยดีนะครับ เพราะในส่วนของภพสุภะคือภพของเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ภายในองค์กรเนี่ยนะครับ จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้กับตัวเรานะครับ ดังนั้นถ้าเขา มอบหมายงานอะไรมาให้เราเนี่ยนะครับ แล้วก็ แก้ไขทำลงไปนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปโวยวายว่าไม่ได้รับความยุติธรรมแหมรู้สึกว่าเหมือนเจ้านาย ตึงๆกับเราคิดกับเราไม่ดีนะครับ มันเป็นแค่จังหวะดาวที่เข้ามานะครับ อันที่จริงแล้วไม่ใช่เจ้านายเราไม่ดีนะครับ แต่เป็นแค่จังหวะดาวที่โคจรเข้ามาเลยมีผลกระทบทำให้มีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะครับ ดังนั้นช่วงจังหวะเดือนนี้นะครับ ก็ต้องเบรกตัวเองไว้ก่อนนะครับ เบรกตัวเองไว้ก่อนนะครับ จะได้เริ่มต้นใหม่ในเดือนต่อๆไปนะครับ ช่วงจังหวะที่น่ากลัวนิดนึงนะครับ ก็คือช่วงจังหวะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงประมาณ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ดาวหลายดวงโคจรเข้าไปมีผลกระทบอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดาวอาทิตย์ย้ายออกไปก่อนนะครับ ก็ทำให้ว่าดาวร้ายๆนะครับ อาจจะมีผลลดน้อยลงนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ จะสามารถทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่ไม่มีใครมาขัดตัวในตัวเรานะครับ ดาวในส่วนของเรื่องของการงานกันบ้างนะครับ การงานเนี่ยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโปร่งนะครับ ถึงแม้ว่าปัญหาหลักๆจะมาจากในเรื่องของเจ้านายนะครับ แต่การงานเราก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ แล้วก็สามารถทำได้อย่างดีนะครับ แต่ว่าถ้าในหน่วยงานใดก็ตามนะครับ ที่เป็นเนื้องานเกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผน ออกแบบอะไรประมาณนี้นะครับ จะต้องวางแผนหลายรอบหน่อยนะครับ หรือว่าออกแบบหลายรอบหน่อยนะครับ ก่อนที่จะส่งผลงานไม่อย่างนั้นนะครับ คุณอาจจะโดนตำหนิกลับเข้ามาได้นะครับ เพราะว่ามีดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาทับลัคนาเนี่ยนะครับ ได้ตำแหน่งของเป็นประนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็เลยทำให้ว่าผลงานต่างๆ ถ้าเป็นเนื้องานออกแบบอย่างนี้นะครับ เนื้องานของการวางแผนอาจจะต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับ เพราะมีเกณฑ์เลยนะครับ ที่จะผลงานออกมาแล้วไม่ค่อยสมหวังกับตัวเรามากเท่าไหร่นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ ก็ต้องตั้งสติให้ดีๆนะครับ เพราะเหมือนว่านะครับปัญหาต่างๆที่เราเคยทำลงไปแล้วเนี่ยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ บางทีมันอาจจะกลับย้อนเข้ามาให้เราได้แก้ไขนะครับ อย่างเช่นว่าบางโปรเจกต์นะครับ ส่งงานไปแล้วนะครับ ดูเหมือนนิ่งๆไปสุดท้ายแล้วอยู่ดีส่งมาให้เราทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเซ็งในชีวิตนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ มาดูในส่วนของทางด้านความรักกันบ้างนะครับ เรื่องของความรักเนี่ยนะครับ ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ เดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะดูจืดๆเซ็งๆไปกันบ้างนะครับ เพราะว่า มีปัญหาในเรื่องของความคิดต่างๆนะครับ ที่อาจจะคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ ก็เลย มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะต้องมีการโต้เถียงโต้แย้งกันนะครับ ตั้งแต่ช่วงตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ มาจนถึงกลางเดือนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างถึงจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะครับ แต่ก็ยังมีผลกระทบระยะยาวต่อไปนะครับ ก็อยากจะให้พูดจากันดีๆนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นนะครับ ทะเลาะกันขึ้นมาแล้ว ผลระยะยาวมันเกิดขึ้นมาแล้วมันแก้ไขกันยากนิดหนึ่งนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ถ้าเครียดจากที่ทำงานก็ให้มันจบไปที่ทำงานนะครับ อย่าเอามาเก็บมาคิดมาเป็นอารมณ์ทำให้ปัญหาครอบครัวของเรานั้นเสื่อมถอยลงนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและก็ทีมงานด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยปกปักรักษาให้กับชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่มีแต่ความสุข มีการเงินรุ่งเรือง การงานมั่นคง เจริญรุ่งเรืองต่อไปเลยนะครับ ร่ำรวยมากๆนะครับ ขอบพระคุณครับ